ฮัลโหล สวัสดีคนด้วยนะครับ พบกับรายการ ccraftedstudio และผมชื่อมิกนะครับ แล้วในคลิปนี้เราจะมาสร้างวงจรกันนะครับ เป็นวงจรประตูลับทั้ง ห้า ประตูนั่นเองนะ ซึ่งเราก็เคยทำคลิปสอนวงจรไปแล้ว แต่เป็นวงจรอ่าด้านหลังนี้เลยนะครับ แล้วก็วงจรอีก น่าจะเคยสอนไปประมาณ สอง วงจรได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น หนึ่ง วงจรที่ผมได้ทำไปแล้วนั่นเองนะ ก็ผลตอบรับดีมากๆเลย วันเดียวได้ โอ้โห หนึ่งหมื่น ไลค์เลยนะ โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะกับการที่แบบมีคนคอยสนับสนุน ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งแล้วนะครับ ที่ทำให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะ ยังไงก็อย่าลืมที่จะให้กำลังใจในการกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ คลิปใหม่อัพทุกสัปดาห์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูทั้ง ห้า วงจรลับกันเลยนะครับ โอเค ก็ไปดูกันเลย ในวงจรแรกนะครับ ก็จะเป็นวงจรที่ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็จะมีไอเทมหลักๆที่ใช้ในการทำก็จะมีปุ่มพื้นนะครับ แล้วก็ trapdoor รูปภาพนี่แค่นี้นั่นเองนะครับ ส่วนไอเทมสองอันนี้ก็คือเป็นอ่าเป็นพื้นบ้านหรือเป็นตัวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวหรอก ก็จะมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวในขั้นแรกนะครับ เราจะทำพื้นก่อนนะครับ นี่เราก็จะทำเป็นยังไงให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเออเราสามารถที่จะทำวงจรนี้ไปไว้ในบ้านหรือในที่ต่างๆได้นั่นเองนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นอ่าเหมือนในตัวบ้านของเรานั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นพื้น แล้วนี่ก็เป็นกำแพงนั่นเองนะครับ นี่เป็นแบบนี้ อันนี้สมมุตินะครับว่านี่เป็นบ้านของเรานะ ก็จะเป็นส่วนแค่นี้ไปก่อน แล้วก็เราก็แค่วางอันนี้ และก็ trapdoor นี่ ก็เวลาเราจะเข้าไปนะครับ เราก็ต้องวางปุ่มนี้ไปก่อน เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าได้ มันก็เป็นวงจรที่ basic มากๆเลย แค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือรูปภาพ เราจะต้องมีรูปภาพด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีรูปภาพมันก็จะดูแบบเด่นๆไง ดูไม่ออกเลยว่า เอ้า มันมีประตูตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เนี่ยแบบเดินขอบๆก็เข้าไม่ได้ เราจะต้อง ทิ้งของนั่นเองนะครับ นี่เราก็สามารถเข้าได้แล้ว อ๋อแบบนี้เลยนะ วงจรแบบง่ายๆ basic basic เลยนะครับ ที่ใครๆก็ทำกันได้นะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ได้วงจรแรกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำวงจรที่สองกันนะครับ อ่ะวงจรที่สองนะครับ ก็จะมีไอเทมตามด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็เราจะทำเป็นพื้นก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่เป็นเหมือนตัวบ้านนะ แล้วก็กำแพง เราก็วางนี้ไป เราจะทำตรงนี้เป็นทางลงไปด้านล่างนะครับ เหมือนเป็นห้องเก็บของอะไรนั่นเองนะ เนี่ยแล้วก็วางโต๊ะคราฟนี้ไป แล้ววงจรก็จะทำงานแบบอ่าเอาโต๊ะคราฟเข้าไปข้างในอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีทางลงไปข้างล่างนะ อ่าผมอาจจะพูดอะไรไม่ค่อยเข้าใจก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> ช่วงนี้นอนน้อย นอนดึก เฮ้ย ใครพอจะมี how to sleep บ้างนะ แนะนำกันมาได้ด้านล่างคลิปนะ ช่วงนี้นอนดึกมากเลย เบลอไปหมดแล้ว โอเค แล้วเราก็วางปุ่มตรงนี้ เวลาเราโยนของนะครับ piston ตรงนี้ก็จะทำงานนั่นเอง แต่ว่าด้านหลังตรงนี้เรายังไม่เชื่อมวงจรนะครับ เราจะต้องให้วงจรนี้ค้างก่อน โดยวาง redstone torch นะครับ ให้มันทำงานแบบนี้ มันก็จะปิดด้านนู้นนั่นเองนะ และก็ขุดตรงนี้ไปโค้งๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันอ่า อันนี้ก็วาง redstone แล้วก็โค้ง นี่แบบนี้ แล้วเวลามี item ลงตรงนี้นะ มันก็จะทำงาน พอโดนของปั๊บ อ่า มันก็จะทำงาน ทำให้ redstone torch นี้หยุดทำงาน แล้ววงจรนี้ก็จะเข้ามาเป็นประตูเปิดนั่นเองนะ เป็นอะไรที่ basic มากๆเลยนะ บางคนอาจจะเคยทำแล้ว หรืออาจจะทำดีกว่าผมด้วยซ้ำไปนะ อันนี้ก็เป็นวงจร basic นะ แล้วที่สำคัญเลยนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือรูปภาพนะครับ รูปภาพเราจะต้องวางอ่าแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่มันก็จะเนียนๆไง แล้วเวลาเราจะใช้งานก็โยนของตัวนี้นะแล้วก็ลงไปข้างล่าง อุ้ยมืดมืดมืดนี่เราเอา item ลงมาข้างล่างแป๊บ อันนี้ผมก็จะตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะ อันนี้ก็สมมุติว่าเป็นห้องเก็บของนะ อ่า สมมุติว่าเป็นห้องเก็บของ แล้วก็ อันนี้ตกแต่งนิดนึง อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวกับการ <laughs> การสร้างนะ อันนี้ผมตกแต่งให้มาดูเหมือนเป็นบ้านนั่นเองนะ อ่า แล้วเวลาเราใช้งานปั๊บ อ่า เราก็ลงไปข้างล่าง อ้าว แล้วเราจะขึ้นไปได้ยังไง อืม กลายเป็นห้องปิดตายเลย <laughs> ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเราจะต้องทำปุ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออันนี้ออกแป๊บ เราจะต้องใช้ อ่า ดี อะไรเขาเรียกอ่านว่าไงเนี่ย dispenser นะครับ เออ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าระหว่าง dispenser กับ dropper เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะ เอาเป็นว่าผมใช้ dispenser ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เอา item อะไรก็ได้นะครับ วางไว้ข้างในนะ ก็เอาอันนี้แล้วกันนะ แล้วเวลาเราอยู่ข้างล่าง อ่า โอเค dispenser อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องใช้ปุ่ม ปุ่ม ปุ่ม เอาเป็นปุ่มคันโยกก็แล้วกันนะ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ ปั๊บ วงจร ค้าง what <laughs> วงจรค้าง เดี๋ยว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 อ๋อ ผมเข้าใจละ คือเราห้ามใช้เป็นคันโยกนะครับ เราใช้เป็นปุ่มดีกว่า เพราะว่าคันโยกมันจะทำให้วงจรมันทำงานตลอดเวลาไง เราจะต้องเปลี่ยนเป็นปุ่มดีกว่า รูปนี้ไม่ค่อยชอบฮะ นี่ต้องรูปนี้ โอเค อ่ะ เราจะมาทดสอบกับวงจรที่สองกันนะครับ ก็เวลาเราจะลงข้างล่างนะครับ ก็โยนของลงไปตรงนี้ แล้วก็ก่อนลงเราต้องเก็บของเลยนะ เดี๋ยวมีคนเดินมาเห็นว่า อุ้ย มีประตูลับตรงนี้ พอเราเก็บของอะไรเสร็จปั๊บ จะขึ้นไปข้างบนก็กดปุ่ม อ่า มันก็จะทำให้ item ที่อยู่ใน dropper ตรงนี้นะครับ มันออกมาไง นี่ แล้วมันก็จะอยู่ตรงปุ่ม ทำให้วงจรทำงาน อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ตอนนี้เราก็ได้วงจรทั้งสองวงจรแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นวงจรที่สามที่จะใช้ขั้นตอนเยอะมานิดหนึ่งนะครับ อ่ะ มาในวงจรที่สามนะครับ วงจรที่สามนี้ก็จะเป็นวงจรที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับ เป็นคลิป อ่า บ้านในถ้ำหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมเคยทำไปแล้ว นี่ตามมุมซ้ายด้านบนเลยนะครับ เอ้ย มุมขวาด้านบน ก็ผมเอามารวมในนี้เพื่อที่จะให้มันแบบเป็นในคลิปคลิปเดียวนั่นเองนะ เป็นคลิปเดียวที่ทำสอนวงจรนั่นเองนะ จะได้รวมในคลิป นี่ผมพูดอะไรเนี่ยวนอีกแล้วเนี่ย อ่า ก็เอามารวมในนี้นั่นเองนะ อ่า ก็จะได้ทั้งหมดห้าวงจร ห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องที่ก็จะ advance ขึ้นมาหน่อยนะครับ กับวงจรนี้ก็จะใช้ piston ทั้งหกอันนะครับ นี่หกอัน แล้วก็ อันนี้เราก็จะใช้เอ่อ redstone นะครับ วางตัวนี้สองอัน แล้วก็ repeater หนึ่งคลิกนะครับ นี่ แล้วก็ตามด้วย redstone ต่อไปก็เป็น อ่า วงจรนะครับ เชื่อมกับตรงนี้ อ่าแค่นี้เราก็ได้วงจรประตูลับแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะทำแบบเนียนๆอย่างนี้ แล้วก็เข้าไป ก็จะเป็นห้องเก็บของอะไรก็ว่ากันไปนะครับ หรือห้องอะไรก็ได้ห้องลับๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราไปสร้างในบ้านแล้วเห็นปุ่มแบบเนี้ย คนอื่นเห็นก็รู้ดิ เอ้า มันมีห้องลับแน่ๆ เห็นปุ่มอย่างเงี้ย เรามีวิธีที่จะให้แบบเนียนๆนะครับ ก็คือเวลาเราใช้ปุ่มนะครับ เราพอเราใช้เสร็จเราก็ทุบออก อืม ประมาณนั้นนะครับ แต่ประเด็นคือตอนเนี้ยวงจรมันยังไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราทุบแล้ววงจรมันจะกลายเป็นเปิดแบบนี้อ่ะ อืม ซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนวงจรนี้ให้เป็นวงจรเปิดก่อน ตอนนี้มันปิดอยู่ไง ก็คือแบบวงจรมันไม่ทำงานนะครับ เราจะต้องทุบอันนี้ไปก่อน ทำเป็นวงจรที่มันทำงานอยู่นะ แล้วก็วางแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เดี๋ยวต้องดูดีๆนะครับ เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นวงจรทำงานนะครับ เราจะต้องวางอันนี้ไปก่อน แล้วก็ตามด้วย redstone เพื่อที่จะให้วงจรนี้ทำงานนะครับ ต่อไปเราก็เชื่อมจากตรงนี้เนี่ยให้มันชนกับ redstone torch นะครับ โดยวาง repeater แบบนี้ แล้วก็ตามด้วย redstone เพื่อที่จะให้เวลาเรากดปุ่มนะครับ วงจรนี้ก็จะทำงาน แล้วก็จะสลับจากวงจรนี้ทำงานเป็นไม่ทำงานนั่นเองนะ ฟังแล้วงงไหมนะ <laughs> เอาเป็นว่าดูตามภาพก็น่าจะเห็นเห็นกันอยู่แล้ว นี่พอตัวนี้ทำงานปั๊บ ก็จะสลับตัวนี้กลายเป็นไม่ทำงาน ทำให้วงจรนี้เปิดนะครับ แบบเป็นประตูลับนั่นเองนะครับ แบบเราเข้าไปปั๊บใช้งานเสร็จก็ออกมาข้างนอก แล้วก็พังประตูเนี่ย เอ้ยไม่ใช่พังปุ่มนะครับ นี่ก็จะไม่รู้เลยว่า เอ้า มันมีประตูอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเราจะต้องจำนะครับว่า เออ เราจะต้องวางปุ่มตรงไหนนะ แล้วก็ เออ ดูก่อนว่า เอ๊ะ มีใครหรือเปล่าแถวนี้ แล้วก็วางปุ่ม ปั๊บ เนี่ย แล้วก็เข้าไปในห้องลับห้องเก็บของอะไรก็ว่าไป แล้วพอใช้งานเสร็จก็ทุบ อ่า แค่นี้นะครับ เราก็ได้วงจรที่สามแล้วนะครับ ต่อไปวงจรที่สี่จะเป็นวงจรลงไปข้างล่างนะครับ จะเป็นแบบลงพื้นลงไปข้างล่างนะ แบบว่าเป็นห้องใต้ดินด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นพื้นหญ้าก็แล้วกันนะ อันดับแรกนะครับ เราจะเริ่มจากขุดตรงนี้ลงไปสามบล็อกนะครับ อ่า เพื่อที่จะวางวงจรด้านล่างนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะขุดแบบขนาดสี่คูณสามก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบง่ายๆนั่นเองนะ แล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็วางบล็อกนี้เพื่อจะให้ดูง่ายๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ตามด้วย อ่า repeater ตรงนี้ แล้วก็ตามด้วย redstone อ่า ขุดลงไปอีกนิดนึง แล้วในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น piston นะครับ piston เราก็จะวางตรงนี้ แล้วเราก็จะเอาดินตรงนี้วางไป เออ และที่สำคัญเลยนะครับ ตรงนี้ต้องสองคลิกนะครับ สองคลิกตรงนี้ และก็มาดูกัน นี่ด้านบนเราก็วางปุ่มไปนะ อ่าแล้วเวลามันทำงานนะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่เราก็จะได้ห้องลับด้านล่างนั่นเองนะเดี๋ยวเราปิดพื้นก่อนนี่ปิดพื้นปิดพื้นโอเคในแบบนี้ นี่ตอนนี้เราก็ได้ทางลงไปด้านล่างแล้วนะครับอืมมันอาจจะดูแบบแปลกๆใช่ไหมล่ะแบบเออปุ่มวางนี่มันเด่นๆไปไหม บางทีเราอาจจะวางไว้แบบเป็นที่ซ่อนอะไรอย่างงี้แบบลับๆหน่อยก็ได้นะนี่แบบ ยังไงล่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราจะทำแบบเนียนๆเนี่ยบางทีเราอาจจะวางปุ่มไว้แบบตรงนี้ อ่าลับๆไงก็อาจจะมองไม่เห็น เนี่ยก็ถือว่าเนียนแล้วนะแบบเนี้ยถือว่าเนียนเลยนี่ได้ห้องด้านล่าง นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ห้องด้านล่างนะครับแบบลับๆก็จะแบบนี้เลยนะครับก็สามารถที่จะทำเป็นบ้านลับใต้ดินอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อืมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนเห็นปุ่มเนี่ยก็ถือว่าซวยเลยใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันดูไม่เนียนอยากจะได้เนียนกว่านี้ก็เดี๋ยวจะมา ในขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับในขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่จะทำให้วงจรนี้ทำงานก่อนนะครับวงจรทำงานค้างนั่นเองนะเหมือนกับอันนี้นั่นเองนะ ก็ให้เราวาง redstone torch ตรงนี้ นี่ให้มันทำงานไปก่อนแล้วก็ ใช้ในส่วนนี้ให้เป็นเอาเป็นด้านนี้ด้วย นี่แล้วก็โค้งสลับ ให้วงจรมันขึ้นมาข้างบนนะครับ นี่ แล้วเราก็ต้องจำด้วยนะครับว่าเออ redstone มันอยู่ตรงไหนนะครับข้อดีคือมันเนียนแต่ข้อเสียคือเราจะต้องจำนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองโอเคพอเรามาถึงบ้านปุ๊บก็วางปุ่มแล้วก็คลิกอ่าเราก็จะได้ทางลงบ้านแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าต้องทุบปุ่มด้วยนะ นี่เพื่อไม่ให้คนอื่นได้เห็นนั่นเองนะเวลาเราเข้ามาในบ้านแล้วถ้าเกิดเราต้องการจะขึ้นไปข้างบนล่ะ อ่าถ้าเกิดเราต้องการขึ้นข้างบนนะครับเราจะต้อง อ่าทำวงจรปุ่มเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวงจรปุ่ม ต้องวางไว้ตรงนี้นะครับนี่ให้มันอยู่กับวงจรที่เราวางไว้ในตอนแรกนะครับ เนี่ยวงจรตรงเนี้ยเออให้มันพอดีกัน ก็จะเป็นวงจรขึ้นด้านบนตรงนี้ถ้าผมพูดอะไรงงๆก็ขออภัยด้วยนะมัน มันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงแต่ก็พยายามที่จะสอนให้เข้าใจนะอืมโอเคแล้วเวลาเราจะขึ้นไปข้างบนก็กดปุ่มตรงนี้ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าให้วางบันไดด้วยนะ นี่พอเราวางบันไดเสร็จก็อย่าลืมที่จะพังปุ่มด้วยนะ โอเคนี่เราก็ได้ทางขึ้นมาข้างบนแล้วอืมก็ เรียบร้อยนะครับกับวงจรที่สี่ของเรานะอ่าตอนนี้เราก็ได้ทั้งสี่วงจรแล้วนะครับวงจรต่อไปนะครับจะเป็นวงจรที่หลายคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีเลยล่ะนั่นก็คือวงจรเซเว่น <laughs> ไม่รู้นะทำไมเขาถึงเรียกวงจรเซเว่นนะอ่าวงจรสุดท้ายนะครับก็จะมีไอเทมด้านล่างนี้เลยนะให้เตรียมไว้นะก็มาเริ่มทำกันเลยซึ่งเราจะทำประตูลับในส่วนของอ่าตรงแถวเป็นแบบธรรมชาติก็แล้วกันนะครับหรือจะไว้ตรงบ้านก็ได้นะอันนี้ผมก็จะทำเป็นธรรมชาติดีกว่านะมันน่าจะดูแบบเนียนๆนั่นเองนะ อ่าแล้วก็ขุดตรงนี้ไปอ่าก็จะเป็นประตูเซเว่นนั่นเอง ที่เรียกเซเว่นผมเป็นประตูเปิดข้างซ้ายข้างขวาสินั่นเนี่ย อืมเราจะต้องวาง piston ตรงนี้สามอัน ด้านละสามนะครับหรือจะสองอันก็ได้นะครับที่ใช้สามเพื่อให้ประตูมันดูมีความอลังการนั่นเองนะแบบดูแบบยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยแค่นั้น แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะวางอันนี้ไป เดี๋ยวเราจะต้องวางนี่ก่อนอันนี้จริงๆไม่ต้องวางตามผมก็ได้นะครับผมวางเพื่อจะให้รู้ว่าเออผมจะวางวงจรตรงนี้แล้วก็อันนี้ นี่อ่ะเดี๋ยวทุบตรงนี้ดีกว่าทุบไปจะได้เห็นง่ายๆนะครับนี่คือด้านซ้ายนะครับให้วาง redstone torch แล้วก็บล็อกแล้วก็ด้านบนก็เป็น redstone ธรรมดานะครับก็วางด้านนี้ นี่ แบบนี้ วงจรก็จะทำงานนะครับ แล้วก็วางอันนี้ไปจะได้เนียนๆนะครับเฮ้ยถอยถอยถอย เวลาสร้างอะไรมันชอบมีมอนมากวนตลอดเลยมาตอนนี้เราก็ได้แบบนี้แล้วนะครับต่อไปเราก็จะทำวงจรทำงานด้านละ ยังอีกยังอีกโอ้โหเดี๋ยวจะไปทำเนื้อกินเลยไป โอ้โหถ้าไปอีกรอบที่ทำเนื้อสเต็กเลยนะ แม่ อ่ะเราก็ ขุดนี่ลงไปนะ ขุดลงไปตามทาง เฮ้ย เพลินเพลินเผลอกด นี่ขุดลงไปนะครับสองบล็อกนะครับแล้วก็จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่วาง redstone นั่นเอง นี่ ให้วงจร redstone นะครับมันชนกับตรงนี้นี่แล้วก็วาง redstone แบบในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคมาในจุดต่อไปนะครับเราก็จะทำปุ่มทางเข้านะ อ่าเดี๋ยวเราปิดตรงนี้ก่อนให้มันเนียนๆนะเป็นวงจรประตูลับง่ายๆ simple simple ที่ใครๆก็ทำกันได้นะ เดี๋ยว เราจะวางปุ่มตรงแอบๆตรงนี้ก็แล้วกันนะแต่ที่สำคัญเลยนะครับเราจะต้องวาง redstone ตรงนี้ด้วย นี่ให้มันอยู่ด้านล่างกับปุ่มไงเวลากด มันก็จะทำงาน ประมาณนั้นนะครับ อืม เดี๋ยวมันยังเนียนไม่พอนะ นี่ ปั๊บ นะเราก็ได้ทางเข้าโอเคในตอนนี้ผมก็อยู่ด้านในแล้วนะครับด้านในเวลาเข้ามาแล้วมันจะออกไปไม่ได้เราจะต้องทำทางออกก่อนนะครับไม่งั้นติดอยู่ข้างในถ้ำเลยนะอืม อ่าแล้วก็ขุดลงไปด้านล่างตรงนี้ แล้วก็วาง redstone ในส่วนตรงนี้นั่นเองนะครับในส่วนอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องวางนะผมวางเพื่อที่จะให้ดูมีความเรียบร้อยนั่นเองนะแค่นั้นแหละอ่ะเราก็วางปุ่มตรงนี้ไปเวลาเราเหยียบวงจรด้านล่างมันก็จะทำงาน นี่คอยดูอ่ะก็จะทำให้วงจรประตูเปิด นั่นเองนะครับ อืมประมาณนี้อันนี้ก็ทำให้ดูเป็นอาจจะทำเป็นบ้านหรือทำเป็นห้องเก็บของอะไรก็ว่ากันไปนะครับเป็นห้องลับอ่ะแล้วก็เดินไปข้างนอกมา บางที มันดูเหลี่ยมจนแบบน่าสงสัยเราจะต้องตกแต่งหน่อยนะเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ใส่หญ้าแค่นี้ก็น่าจะถือว่าเนียนแล้วล่ะนะแต่ถ้าเกิดอยากให้เนียนกว่านี้ก็แนะนำว่าให้ปลูกต้นไม้นะแค่นี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เนียนฝุดๆเลยหรือเปล่านะพอเราจะเข้าบ้านปั๊บอ่าปุ่มก็จะดูแบบเนียนๆไปกับ stone นะเราก็กด อื มแหมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ กับวงจรประตูลับแบบ simple simple ที่ใครๆก็ทำกันได้นั่นเองนะ หรือบางคนอาจจะเคยทำแล้ว และอาจจะทำได้ดีกว่าผมด้วยนั่นเองนะ ก็ลองเอาไปดัดแปลงประยุกต์ใช้กันได้นะครับ กับประตูลับ โอเค ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าเกิดถึงสัก หนึ่งหมื่นไลค์ก็น่าจะเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะ เหมือนกับนานๆที่จะมาทำวงจรนะ <laughs> ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กันด้วยนะครับ อ่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า ไปละ บาย